สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่เห็นอยู่นี้คือบาร์ไร้โครงนะคะลูกค้าค่ะคือบาร์ไร้โครงนะคะตอนนี้มีพร้อมส่งนะคะประมาณ ห้าหมื่น ตัวเท่านั้นนะคะแต่ละล็อตนะคะแต่ละลายนะคะเราอันนี้คือบาร์ไร้โครงล็อตสามแล้วนะคะบอกเลยว่าขายดีมากแล้วก็งานดีมากนะคะหน้าอกนะคะสำหรับบาร์ไร้โครงนะคะยืดนะคะมันมีตั้งแต่สามสิบสองถึงสี่สิบสี่ได้ไหมสี่สิบสี่ถึงเนาะ อกถึงสี่สิบสี่ได้นะคะล็อตนี้นะคะสำหรับลูกค้าอ่าทางพนักงานสต็อกวัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะมันยืดได้ถึงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะบาร์ไร้โครงนะคะเราเริ่มต้นด้วยสามสิบตัวตกตัวละสามสิบห้าบาทนะคะแล้วก็ห้าสิบตัวตกตัวละสามสิบสองบาทหนึ่งร้อยตัวรับไปเลยยี่สิบเก้าบาทใครรับมากกว่านี้นะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะมา ตัวอย่างงานบาร์ไร้โครงนะคะอ่านะคะตัวอย่างบาร์ไร้โครงนะคะลูกค้าขาอ่ะดูกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยอกนะคะตัวนี้ก็ค่าสามสี่อะไรก็ใส่ได้ถ้าค่าเนี่ยมันจะยืดได้ตามตัวนะคะตามตัวนะคะตัวบาร์ไร้โครงนะคะลูกค้าขาอ่ะงานนะคะแบบนะคะตามนี้เลยนะคะลูกค้าขาชัดเจนมากบอกได้เลยว่ากล้องนี้นะคะชัดเจนมากงานจริงนะคะแบบตามนี้เลยนะคะแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะแบบตามนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยการยืดเนี่ยเห็นไหมลูกค้าได้อกได้ถึงนะคะอกได้ถึงนะคะลูกค้าขาอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับบาร์ไร้โครงนะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยตัวสองพุ้ยสวยฉ่ำล็อตนี้สวยฉ่ำมากลูกค้าค่ะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะอ่านี่นะคะลูกค้าค่ะสำหรับบาร์ไร้โครงนะคะหนึ่งร้อยตัวนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทว้าวสวยฉ่ำจริงๆตัวนี้นะคะอกก่อนยืดนะคะสาม สอง สาม สี่ใส่ได้หมดแล้วก็ยืดนะคะความยืดนะคะอยู่ที่ถึงสี่สิบสี่ สี่ถึงสี่ สี่สองดีกว่าอันเนี้ย อันนี้ถึงสี่สิบสองนะคะถ้าสี่สิบสี่น่าจะไม่ถึงนะคะ อ่ะได้ถึงสี่สิบสองนะคะตามตัวตามสปริงคนใส่ถึง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อ่ะก็ใส่ได้นะคะลูกค้าค่ะอ่ะใครนมวิสวิวิวนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำๆเน้นๆนะคะงานล็อตนี้บอกไว้เลยว่าที่แม่ค้าเห็นงานมานะสวยจริงๆค่ะลูกค้าค่ะสวยนะคะงานตามล็อตเราก็บอกตามสภาพล็อตนะคะลูกค้าค่ะบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะเราเริ่มโอ้ สปอร์ตสวยนะเนาะ มั่นใจใส่กางเกงลิซ่าเนาะโอ้สวยเลยอ่ะ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะหนึ่งร้อยตัวนะคะตก สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสปอร์ตบาร์แบบสวยๆก็มีมานะคะงานบาร์ไร้โครงนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวนี้นะคะผู้หญิงอ่ะไม่ใส่เสื้อในกันแล้วใส่บาร์กัน
หวานแหวว
บอกได้เลยนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะเพราะว่ามัน save ในเรื่องของอ่า อ่าคัดเต้านมด้วยนะเดี๋ยวนี้เราจะไม่ใส่หูดูงานดูงานลูกค้า งานสวยมากนะคะงานสวยมากนะคะลูกค้าขาสำหรับลูกโห ตัวนี้ตัวไฮมากเลยอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะคะบอกไว้เลยว่างานสวยฉ่ำๆนะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาได้เลยแบบมีจำนวนเยอะมากลูกค้าอันนี้คือเรายกตัวอย่างให้นะคะอันนี้ก็คือเรายังแกะไม่หมดอันนี้ก็สวยนะ อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยตัว สองพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับบาร์ไร้โครงนะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันเก้าร้อย บาทอันนี้ตะขอ
ใส่ได้มันหลุด
นะคะเดี๋ยวใส่ตะขอไว้ก่อน อ่ะเกี่ยวก่อน อ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาแอดมินได้เลยนะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันเก้าร้อย บาทนะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะบอกได้เลยว่ามานะคะสินค้าเป็นล็อตๆนะคะราคาก็ปรับขึ้นกับปรับลงตามล็อตนะคะลูกค้าค่ะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจทักหาได้เลยนะจ๊ะ อ่าบอกได้เลยว่างานสวยฉ่ำๆเน้นๆนะคะ อ่ะเดี๋ยว มีอีกวะไม่เดี๋ยวแม่ค้าก็ไม่อยากลืมมากนะคะเดี๋ยวเพราะว่าต้องจัดสต็อกให้ลูกค้านะคะอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะบาร์ไร้โครงนะคะเราพร้อมส่ง ห้าหมื่น ตัวนะคะตอนนี้นะคะจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับโอ้โห
สวยสวย
อันนี้สวยอะลูกค้าดู ลูกค้าดูนะคะลูกค้าดูนะคะสำหรับบาร์ไร้โครงนะคะหนึ่งร้อยตัวนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะเราเริ่มต้นด้วยสามสิบตัวนะคะตกตัวละสามสิบห้าบาทห้าสิบตัวตกตัวละสามสิบบาทได้สามสิบสองโทษทีค่ะแล้วก็หนึ่งร้อยตัวนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่รับจำนวนมากพันตัวขึ้นไปนะคะเดี๋ยวแม่ค้ามีส่วนลดให้อีกนะจ๊ะอ่ะฝากนะคะติดตามร้านปักหมุดไว้นะคะแล้วก็ค่ะสำหรับลูกค้าอยากรู้ราคาอัปเดตนะคะหรือว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะคะจากทางร้านนะคะเข้ากลุ่มได้เลยนะคะลูกค้าขาอ่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยเข้ากลุ่มเพื่ออ่าเช็คสินค้านะคะว่ามีสินค้าอัปเดตอะไรบ้างนะคะเข้ากลุ่มได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่ค้าขอไปแต่งงานอย่างอื่นก่อนนะเพราะว่ามีเยอะมากนะคะสำหรับลูกค้าร้านนี้นะคะแจ้งก่อนว่างานพร้อมส่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย